สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาวิเคราะห์นะคะ ดวงความรักนะ คู่ของคุณบอยพีชเมเกอร์แล้วก็คุณเจี๊ยบพิจิตตรานะคะ ที่เป็นคู่รักที่แบบผ่านอุปสรรคเนาะฝ่าฟันเรื่องราวที่แบบว่าเสียใจนะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของตัวเองมาก่อน แล้วก็กว่าจะได้แต่งงานก็ครองคู่กันมานานนะ แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันเนี่ยน่าจะประมาณสิบกว่าปีละ เป็นคู่รักที่คือเป็นคู่รักเข้าขั้นดาวพลูโตอะค่ะ วันนี้ก็เลยมาวิเคราะห์ให้ดูนะว่าคู่รักแบบไหนอะไรที่มันทำมุมแล้วทำให้คุณเป็นสามารถเป็นคู่รักดาวพลูโตที่แบบเขาผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็กลายเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันได้นะคะ มาดูในส่วนของพื้นดวงของคุณบอยพีชเมเกอร์ก่อนละกัน คุณบอยเนี่ยเอ่อเป็นราศีสิงห์นะ ถ้าเป็นโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นตัวของคุณบอยเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานตัวตน เป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วก็เป็นผู้นำนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในราศีธาตุลม เป็นคนที่ปรับเปลี่ยนอะไรแล้วก็มี emotion ดาวพุธอยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ เป็นคนคิดอะไรแล้วก็โรแมนติกอ่ะ คิดพูดแต่งเพลงเนี่ย โอ้ทำมุมดีกับยูเรนัสซึ่งอยู่ในเรือนของราศีพิจิก เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดคำพูดคิดอะไรแล้วมันจะสละสลวยเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันแบบดูมันโรแมนติกอ่ะ เออเนี่ยเป็นคือดาวพุธเขาทำมุมดีนะคะ แล้วเวลาเขาแต่งเพลงอะไรมันจะลึกซึ้งเนื่องจากดาวพุธทำมุมดีกับยูเรนัสสูงมากนะ แล้วก็เป็นคน perfectionist พอสมควรนะคะ ถ้าจะคิดทำอะไรก็อยากจะให้มันออกมาดีอะไรเงี้ย ดีที่สุด ดีกับทุกๆคนอะไรเงี้ย เป็นคนค่อนข้างเอื้อเฟื้อให้กับผู้อื่นอย่างมาก แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเก่งด้านการจัดการนะ พอพฤหัสอยู่ในราศีธาตุดินนะคะ แล้วแต่บางทีก็แบบจะจะวางแผนจะจัดการค่อนข้างสูงมากๆด้วยเหมือนกันนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของพื้นดวงของคุณเจี๊ยบบ้างนะ คุณเจี๊ยบเนี่ยตัวตนของคุณเจี๊ยบเนี่ยเป็นราศีพิจิก เพราะฉะนั้นเป็นคนทำอะไรทำสุดนะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา เป็นคนมีเซนส์ รู้อะไรเรียนรู้อะไรได้ด้วยตัวเอง มีสัญชาตญาณเก่ง แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไร เป็นคน flexible อ่ะ ง่ายๆ ปรับเปลี่ยนอะไร โดยรวมของดาวในประจำตัวเป็นดาวธาตุลมนะคะ คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นคุณเจี๊ยบเป็นคนชิลๆง่ายๆสบายสบายมากๆเลยนะ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้แค้น ไม่ได้คิดอะไรมาก ถามว่าเป็นคนคิดมากไหม เป็นคนคิดมาก ไม่ใช่เป็นคนคิดไม่มาก แต่ว่าเป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับใคร อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยทำมุมดีกับดาวทั้งดาวอาทิตย์ ดาวเนปจูน ดาวอังคาร เพราะฉะนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรด้วยความรัก มีความรักแล้วก็เมตตา แล้วแถมดาวศุกร์ทำมุมดีนะ ทำมุมดีกับดาวอาทิตย์ แล้วก็ห่างองศามาก รูปร่างหน้าตาอยู่ในธาตุลมอีกต่างหาก เป็นคนสวยค่ะ อยู่ในราศีธาตุ ธาตุลมราศีตุล สวย สวยมาก เงี้ยนะ เออ พลูโตก็อยู่ในเรือนราศีธาตุ ธาตุลม เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่มันมากระทบตัวของคุณเจี๊ยบ ความรัก ความปรารถนาดีที่คุณเจี๊ยบมอบให้กับผู้อื่น ลักษณะแบบนี้มันจะทำให้ตัวของคุณเจี๊ยบอะพ้นผ่านอุปสรรค รอดพ้นจากวิบากกรรม หรือสิ่งต่างๆที่ทำให้รู้สึกว่าขัดแย้งนะคะ เนี่ย คือมัน มันทำมุมค่อนข้างดี แล้วดาวจันทร์เธออะ จันทร์ จันทร์ของเธอเนี่ยอยู่ในราศีธาตุดิน เพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงหนักแน่นมากๆ ถามว่านะคะ ถามว่าคุณเจี๊ยบกับคุณบอยเนี่ยใครหนักแน่นกว่ากัน ต้องพูดเลยนะ หนักแน่นทั้งคู่ แต่หนักแน่นกันคนละอย่าง คุณบอยเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะ ใจร้อน ตั้งใจทำอะไรแบบกระฉับกระเฉง คุณเจี๊ยบจะเป็นคนทำอะไรช้าๆ แต่ช้าๆแบบหนักแน่นนะ แล้วก็สบายๆชิลๆ เพราะดาวจันทร์อยู่ในราศีธาตุดิน ทำมุมดีกับอังคาร แล้วก็พฤหัส เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะปรับเปลี่ยนทำอะไรก็ปล่อยละทิ้งอะไรได้ง่ายๆสบายๆ อย่างจะเห็นได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่ช่วงเวลาที่คุณเจี๊ยบเขาประสบปัญหาเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า เออ เอานาฬิกาเอาเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเอาอุปกรณ์ของเขากระเป๋าเนี่ยไปขายก็ได้นะ เนี่ยค่ะ จันทร์เป็นอย่างเงี้ยนะ จันทร์อยู่ในราศีธาตุดิน แล้วทำมุมดีกับอังคารและพฤหัส เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ สามารถเสียสละทำอะไรให้ผู้อื่นด้วยที่ไม่ได้ติดขัด คือมันทำมุมดีมัน easy มากเลยอะ เวลาจะละทิ้งหรือปลดปล่อยสิ่งใดก็ตามที่มันเคยเป็นของรักสิ่งที่เขาพึงพอใจ เขาสามารถเสียสละแล้วก็ให้ ให้กับผู้อื่นได้นะคะ คราวนี้มาดูในมุมของดาวที่มา synastry กัน ทำไมนะ ทำไมคู่นี้ถึงอยู่ด้วยกันยาวนาน แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วแบบดูเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันดี ต้องบอกก่อนว่าคุณบอยเนี่ยเจอคุณเจี๊ยบแล้วยังไงก็ต้องรัก ยังไงก็ต้องชอบ เพราะว่าตัวตนคือราหูน่ะอยู่ในเรือนเดียวกันนะคะ ราหูอยู่ในเรือนเดียวกัน แล้วก็ดาวอาทิตย์ของคุณบอยอ่ะไปทับตัวดาวราหูของคุณเจี๊ยบ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องมาเรียนรู้คือต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มาเรียนรู้ความเข้มแข็งการเป็นตัวตนการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วพลูโตนะคะทำมุมทับกันสนิทกับดาวศุกร์ ของคุณเจี๊ยบ มันจะหมายความว่าเวลาทั้งคู่นะ เวลาได้รับอะไรมากก็จะได้รับกันมากทั้งคู่ เวลาสูญเสียอะไรก็จะสูญเสียได้มากทั้งคู่เหมือนกัน แถมดาวศุกร์ทำมุมทรายกับดาวศุกร์ ทั้งคู่มีดาวศุกร์เป็นราศีธาตุลมนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเอื้อเฟื้อไม่ได้ยึดติด แล้วทำแล้วพลูโตของทั้งคู่นะทำมุมดีซ้อนเข้าไปอีกสองเด้ง คู่รักดาวพลูโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างน้อยนะ ต้องเจอกันคบกันอย่างน้อย สิบห้า ปีถึง สามสิบ ปีแน่นอนคู่นี้นะคะ คราวนี้มาดูตัวไคลอน ไคลอนของทั้งคู่เนี่ยไปทับดาวจันทร์ของคุณเจี๊ยบ เพราะฉะนั้นแผลเก่าหรือสิ่งที่ต้องมาเรียนรู้ หรือสิ่งที่แบบว่าเหมือนมาสะท้อนมาสอนของทั้งคู่ก็คือความไม่สบายใจและความสบายใจนะคะ มาเกี่ยวข้องกันเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วทำมุมดีกับดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นทั้งคู่จะเอื้อเฟื้ออยากจะช่วยเหลือก็ช่วยเหลือได้เต็มที่ดาวพฤหัสของคุณบอยนะทำมุมดีกับดาวจันทร์ของคุณเจี๊ยบ เชื่อมั่นได้เลยว่าการที่คุณบอยเนี่ยเป็นคนค่อนข้างพยายามวางแผนจัดการนู่นจัดการนี่อะไรเงี้ยมันจะมาช่วยเหลือ แล้วทั้งคู่ก็ช่วยเหลือกันนะ การจัดการการแบ่งเวลาการสู้การมานะบากบั่น การตั้งใจของคุณบอยเนี่ยพยายามทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่เต็มกำลัง ดาวยูเรนัสทำมุมดีกับยูเรนัส ทั้งคู่มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างมั่นคงนะคะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ดีไม่มีอะไรที่ค่อนข้างไปทางในแย่เลยอะเออค่อนข้างไปทางบวก แต่ว่าเนื่องจากว่าจะมีเสาร์กับจันทร์ทำมุมตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นการมีบุตรการมีลูกเนี่ยทั้งคู่อาจจะยังคิดนะ คิดว่าจะมีดีหรือไม่มีดี ตรงนี้เป็นจุด weak point เนื่องจากดาวจันทร์น่ะมันทำมุมไม่ดีทั้งดาวเสาร์แล้วก็ดาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นมันจะมีความหนักใจความเครียดหรือความคับข้องใจอะไรเกี่ยวกับบุตรของรักนะคะ แต่ทั้งคู่เนี่ยเป็นดวงที่คุยกันได้ปรับเปลี่ยนอะไรได้เข้ากันได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นเคสตัวอย่างของคู่รักดาวพลูโตที่จะครองคู่กันอย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นช่วงความรักของดาวพลูโต แล้วก็สังเกตเลย ความรักใดที่ทั้งคู่จะอยู่กันยืนนานดาวศุกร์ของทั้งคู่ต้องทำมุมดี เวลาคุณได้บ้านสามีคุณก็ได้บ้าน ทั้งคู่ก็เหมือนกัน เวลาเกิดปัญหาก็เจอปัญหาพร้อมกัน แต่เวลาผ่านพ้น เวลาฝนมันแบบเวลาฝนมันตก เราเอาน้ำไปรองกระบุงอย่างมหาศาลได้ความความโชคดีก็ได้รับความโชคดีกันทั้งคู่ ก็ขอยินดีกับทั้งคู่ แล้วก็ขอให้รักกันยืนยาวนะคะ เป็นตัวอย่างของเคสความรักคู่รักดาวพลูโต